สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะ พี่นาจะพานะคะพี่ๆน้องๆมาช่วยพี่นาตัดต้นไม้หน่อยค่ะ ตัดแต่งต้นไม้แบบว่าทำเสาต้นไม้นะ เพราะว่าเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ ต้นไม้ก็จะเหี่ยวๆแห้งๆไม่สวยงามเนาะ เรามาทำเสาให้เขานะ แล้วก็นี่ร้องอยู่นี่ พี่นาจะต้องเอาอ่ะใบใบไม้นะมาให้แพะกินนะเพื่อที่จะไม่ต้องทิ้งให้เสียหายนะ แล้วก็ไปย้ายต้นโน้นมาไว้ต้นนี้นะ เพราะว่าเอออากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะ มันก็ต้องมีการเคลื่อนย้ายโน่นนี่นั่นหน่อย แต่โอ้โห แดดแรงมากเลยค่ะ แดดแรงมากเลย แต่พี่นาไม่กลัวค่ะ พี่นาไม่กลัวเลยนะ เพราะว่าพี่นามีตัวช่วยตัวนี้ค่ะ ครีมตัวนี้เลยนะ ช่วยพี่นาได้ทุกอย่างนะคะ ครีมโซลูชั่นนะคะ กันฝ้า กันแดด จุดด่างดำนะ ทั้งหลาย ไม่ต้องไม่ต้องมาแบบว่าใกล้พี่นาเลยนะ ทำอะไรพี่นาไม่ได้เลยดูสิเนี่ยเห็นไหม ทำอะไรไม่ได้เลยนะ พี่นาใช้เขาแบบว่าไม่ไม่เท่าไหร่นะ จากการที่มีฝ้าเล็กๆน้อยๆหายหมดเลยค่ะ จุดด่างดำที่เกิดจากสิวก็หายหมดเลยค่ะ โอ้โห จะบอกว่าตัวนี้นะเขาตอบโจทย์พี่นาได้ดีมากๆเลยนะสำหรับครีมตัวนี้เนาะ ก็การหาซื้อก็ไม่ไม่ยากเลยนะคะ ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะ แม้แต่ร้านค้าใกล้บ้านพี่นาก็มีขายค่ะ แล้วราคาเหรอ ราคาเนี่ยสำหรับเอ่อคนทำสวน คนรักต้นไม้ คนชอบเลี้ยงสัตว์แบบพี่นานะ เออ คนทำนาทำไร่อะไรประมาณเนี้ย จับต้องได้เลยนะสำหรับพี่นาแล้วชอบของถูกด้วยนะ ถูกแล้วก็ดีด้วยนะ สี่สิบเก้าบาทแค่นั้นเองค่ะ ราคาก็ถูกถูกแต่คุณภาพนี่สุดยอดมากเลยนะคะ เนี่ยพี่นาใช้ดีนะคะ ก็เลยมาบอกต่อพี่น้องนะ ถ้าใครแบบว่า อ่ามีปัญหาเรื่องฝ้านะ กระดำตามใบหน้าอะไรพวกนี้นะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวเดียวเลยนะคะ ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน พี่นาชอบมากเลย ปกติแล้วพี่นาเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากนะ ใช้อะไรก็จะแบบว่าแพ้อีกแล้วแสบอีกแล้ว แต่ตัวนี้นะไม่มีไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้นกับพี่นา พี่นาชอบมากเลยค่ะ ชอบมากเลยนะ ก็เลยมาบอกต่อนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ทำให้พี่นาแบบหมดปัญหาทุกอย่างในเรื่องของใบหน้านะ ดูสิเนี่ย เห็นไหม ไม่กลัวเลยค่ะ ไม่กลัวแดดเลยนะคะจ้ะ เนาะ ก็ใช้ดีก็เลยมาบอกต่อนะคะ ถ้าใครสนใจก็นะคะ ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะ ใกล้บ้านท่านเลยก็มีนะ สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะ ค่ะ ไปชมสวนกับพี่นาเนาะ ไปดูที่ต้นไม้ต้นไหนบ้างนะ ที่จะต้องตัดแต่งนะ ทำสาวให้เขาใหม่เนาะ บางต้นก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะ รดน้ำก็ไม่ค่อยจะฟื้นเท่าไหร่นะคะ ต้องปล่อยเขาดูแลเขาอย่างดีนะ ช่วงหน้าหนาวเนาะ ค่ะ ภารกิจของพี่นาเนาะในทุกๆวันนะ ก็จะอยู่ในสวนในฟาร์มกับสัตว์เลี้ยงเนี่ยมากกว่าที่จะอยู่ในห้องแอร์นะคะ มันเป็นความสุขของพี่นาเลยค่ะ ไป ไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ความสุขของคนรักต้นไม้รักสัตว์เลี้ยงนะคะ พี่นาทำทุกวันนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเพื่อเป็นการสร้างรายได้อย่างเดียวนะคะ สร้างความสุขในครอบครัวด้วยนะคะ คือสถานการณ์อย่างนี้เนาะ ก็ไม่ต้องออกไปไหนไกลนะ สามารถมีความสุขได้นะคะ ในบ้านในสวนของเรานะคะ ในหนึ่งวันของพี่นาเนาะ น้อยมากนะคะ ที่จะเข้าไปอยู่ในห้องแอร์เนาะ อยู่ในที่ร่มๆ พี่นาก็ต้องอยู่ในสวนแบบนี้นะคะ วันหนึ่งก็ต้องไปตัดหญ้าให้แพะบ้างนะคะ บางที ชาวไร่ชาวนาเขามีแบบว่าเกี่ยวข้าว เขาไม่เอาฟางนะ เราก็ไปขอฟางเขาไปนำฟางมาให้แพะของเรากินเนาะ มันก็ลดต้นทุนในการเลี้ยงได้นะ เพราะว่าเราเป็นแบบแนวเกษตรพอเพียงเนาะ อะไรลดค่าใช้จ่ายได้ก็เป็นการดี ก็อย่างที่ทราบกันนะ พี่นาก็จะอยู่กลางแจ้งกลางแดดแบบนี้ทั้งวันค่ะ ค่ะ พี่นาก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านเนาะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้บ้านสวนฟาร์มเนาะ แล้วพบกันใหม่นะคะ คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ